ครับ เรากลับมาที่วัดนี้อีกครั้งเป็นวัด อยู่บน ไม่ใช่อยู่บนครับ อยู่ด้านล่างของตึกครับ อยู่ตรงฟูรุโชเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็จะมากราบไหว้ครับ ย่าเคยมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
จะมีพระสงฆ์เป็นคนไทยครับ ก็ จะมีเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ อยู่ภายในวัดนะครับ ก็ให้คนนั้นเนี่ยมากราบไหว้ขอพรนะครับ มารดน้ำพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ มาจุดเทียนเพื่อ โชคลาภ นะครับ สามารถซื้อได้เพียงสองเหรียญเท่านั้นหรือห้าสิบบาทนะครับ แล้วเราก็จุด วางไว้ ตรงด้านหน้าเจ้าแม่กวนอิมครับ ด้านในก็จะมีการขาย ของเครื่องรางต่างๆนะครับ มีพระพรหมสีหน้าด้วย น่าจะเป็น สมาคม คือเนื่องจากว่าที่สิงคโปร์เนื้อที่จำกัดมากๆนะครับ อาจจะไม่ได้มี พื้นที่ที่เป็น วัดเหมือนกับประเทศไทยนะครับ แต่ก็มีคนมากราบไหว้ค่อนข้างเยอะมากๆ มีพวงมาลัยขายด้วย สองร้อยห้าสิบบาท ก็เป็นบรรยากาศ ของสายบุญนะครับ ที่ท่านใดสนใจที่จะมาสักการะมาขอพร ก็สามารถมาได้ครับที่สิงคโปร์ครับ มีหยอดเหรียญด้วยครับ เดี๋ยวผมจะส่ง เป็นลิงก์ที่เป็น location ใน Google Map นะครับ ให้กับทุกท่านได้ทราบ เพราะว่าก็จะได้ ตามมาได้นะครับ สนใจก็สามารถ มาสักการะได้ครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายครับ